สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงใหม่ของช่องเรานะครับ ก็จะเป็น Bitcoin หรือว่า Crypto สั้นๆนะฮะเราจะมาสรุปให้ฟังว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เป็นแบบสั้นๆคร่าวๆนะครับ โดยเหรียญแรกที่เราจะพูดเลยก็ต้องเป็น Bitcoin เลยครับ โดย Bitcoin เนี่ยก็ถือเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ถูกสร้างโดย Code นะ ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ ไม่สามารถจับต้องได้ ก็ถือว่าเป็นsoftwareที่ใช้ในการถอดสมการคณิตศาสตร์นะครับ โดย Bitcoin เนี่ยก็ถือเป็นเงินสกุลแรกของโลกที่ถูกเรียกว่า Cryptocurrency เนี่ยนะ สามารถใช้แทนเงินสดในการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ แล้วก็มีการควบคุมแบบกระจายไร้ศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า decentralize นะครับ โดยนักพัฒนานามแฝงที่ชื่อว่า ซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ เป็นผู้พัฒนา Bitcoin ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นระบบการจ่ายเงินที่อ้างอิงอยู่กับการถอดสมการคณิตศาสตร์นะครับ โดยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากๆ และก็ไม่มีใครสามารถที่จะพิมพ์ Bitcoin ออกมาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสกุลเงินที่จับต้องไม่ได้นะ การที่จะได้ Bitcoin มาเนี่ย ก็จะได้มาจากการขุดเท่านั้นนะครับ หรือที่เรียกว่า proof of work นั่นแหละฮะ โดย Bitcoin เนี่ยจะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin เท่านั้นนะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทาน ถ้าเกิดมีความต้องการ Bitcoin มาก ราคาก็สูงขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะ แล้วก็มันมีความโปร่งใสแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะไปดูรายละเอียดการโอนได้ทั้งหมดนะ ตั้งแต่การโอน Bitcoin ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเริ่มใช้งาน Bitcoin ได้ง่ายมาก แล้วเปิดบัญชีได้ง่ายกว่าเปิดบัญชีกับธนาคารด้วย ที่สำคัญโอนไวมากๆเลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิป เรียน Crypto สั้นๆ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม